จากการสังเกต
มัน
เรื่องของโรคเชื้อราเชื้อรานะฮะไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสนะฮะแปลงที่ใช้ใบหยกนะครับจะไม่มีนะครับ
อืม อืม
อาจจะไม่มีไวรัสหรือแบคทีเรียเชื้อราลงเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของหนอนนะฮะแมลงรบกวนนะฮะก็ไม่เห็นมีนะครับ
ห่างกัน
ข้าวสายพันธุ์นะฮะเดียวกันนะครับแต่ว่าแปลงนี้จะออกเหลืองๆ
อ่า เออ อ่าใช่
ครับอ่าแล้วก็
หญ้า
อ่าเรื่องของหญ้านะฮะก็มีขึ้นให้เห็นนะฮะมากมายนะครับ แล้วก็อา
ข้าวดีดก็ขึ้น
อาการนะฮะใบเหลืองอย่างนี้นะแสดงว่าโรคเชื้อราลงหนักนะครับ
<laughs> อืม
อ่าในแต่ละกอแต่ละกอนะฮะมีเชื้อราลงทุกกอนะฮะแปลงนี้นะครับนะครับมั่นใจได้นะครับว่าใบหยกนะฮะ
อืม อืม
ดีแน่นอนนะครับ
อ่า
ใช่ครับผม
ครับเนี่ยมันเป็นไอออกรวงไม่เต็ม
ใช่ใช่ดูใบธงครับใบธง
เนี่ย
ใบธงทุกใบมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ
อ๋อครับ
ใบธงคือใบที่อยู่ใกล้กับรวงที่สุดนะฮะคือใบ
อืม อ่าอ่า
ใบบนสุด
อืม
ถ้าใบธงมีอาการเป็นโรคเชื้อรา
อืม
แบคทีเรียนะครับ
ครับ
อ่ามันจะทำให้นะครับ
ข้าวออก
อ่า รวงข้าวจะมีอาการเป็นเมล็ดด่าง
ลิ อ่า
นะฮะลีบ
อืม
อะไรอย่างนี้นะครับผม
ครับ แต่มันแปลกเนี่ยหันข้างๆเนี่ย
อ่าแต่ถ้า ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ
มันไม่ลามมานี่ มันไม่มาลามแปลกไหม
อย่างนี้ ใช่ครับ
ข้างข้างติดกันเลยนะเนี่ยไม่ได้เดินไปไหนไกลเลยนะพี่น้องครับ
ถ้า
อ่าเนี่ย
ถ้าใบธงสวยนะฮะเขียวตั้งสวยนะฮะ
สวยเลยเนี่ย อ่าอ่าอ่า
มันจะไม่มีผลต่อรวงข้าว มันจะทำให้รวงข้าวเต็มงามนะฮะ
อ๋อจะงาม นั่น
แล้วไม่มีอ่าไม่มีพวกเมล็ดด่าง นะครับผม
เนี่ยอย่างงามเลยเนาะอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อย่างงามเลยครับพี่น้องมันไม่ลามมานี่มันแปลกไหมล่ะครับพี่น้อง
อันนี้แปลงอยู่ติดกันเลยนะ
ติดกันเลย
ติดขอบกันเลย
ติดขอบกันเนี่ย
แต่ว่าความต่างนะเห็นได้ชัด
ตามกัน เห็นได้ชัดมากนะครับ ชัดเจนครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ชัดเจนจริงๆเนาะครับ แก้ปัญหานะครับข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเห็นไหมครับไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งโผล่เลย นะครับแล้วก็แก้ปัญหาดินเป็นกรดเป็นสนิมนะครับ อ่าข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับยืนต้นตายนะครับตอนนี้แก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ดูรวงข้าวกำลังจะออก นะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ย <laughs> เป็นตาสะออนรวงข้าวเลยนะครับนี่กำลังจะออกนะครับรวงอย่างใหญ่เลยนะครับ ข้าวกำลังออกรวง นะครับเห็นไหมครับ โอ้โหอย่างสวยอย่างสวยอย่างสวยนะส่วนใหญ่นะครับออกรวงอย่างสวยงามนะครับ งามมากๆครับพี่น้องครับ <laughs> สวยจริงๆสวยจริงๆ
คำว่าปัญหา
นี่ครับ
ผลผลิตและอะไรต่างๆเนี่ยนะ
โอ้โห
มัน
ตรงนี้
ก็เป็นเป็นที่น่าหนักใจบางทีทำนา
โอ้ มันก็งามทุกตอนทุกที่
แยะลงทุนไปเยอะแยะน้ำแล้งบ้างอะไรบ้างปุ๋ยแพง
อืม
ลงทุนไปกับปุ๋ยเยอะหักค่าแรงค่าอะไรออกมาเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลย นะฮะเห็นใจเพราะว่าเราก็เป็นลูกชาวนา
นี่ครับ ใบหยกครับ
พอเป็นนาเรา